ท่านต่างหากที่ต้องเรียนรู้ประโยชน์ต่างๆที่ผมพูดเนี่ยว่ามันคืออะไร และท่านจะเข้ามาใช้ประโยชน์มันยังไง เพื่อจะเป็นต้นแบบให้กับมวลมนุษยชาติทั้งหลาย เพราะท่านจะเป็นพลเมืองต้นแบบโลกนะครับ ที่ปกครองตนเอง เพราะท่านชื่อไทยไง เพราะไทยเนี่ย ออกจากการเป็นทาสเมื่อไหร่ที่เราออกจากการเป็นทาสเราก็เป็นไทยสลายททหารนั่นแหละเป็นผู้ที่ไม่เป็นทาสเป็นไทย เมื่อท่านเป็นไทยแล้วเติมยอยักษ์เข้าไป เป็นอิสระแบบยอดเยี่ยม อิสระอย่างยิ่งใหญ่ อิสระอย่างยิ่งยง อิสระทั้งสามแบบนี้เขาเรียกว่าใครปกครองท่านไม่ได้หรอกครับ ท่านต้องปกครองตนเอง เพราะอิสระโหยอดเยี่ยมเหลือเกิน อิสระยิ่งใหญ่อีก เพราะเป็นการทำการเมืองระดับโลก ยิ่งใหญ่มาก และเป็นชาติมหาอำนาจอีกด้านสันติธรรมนะมหาอำนาจสันติธรรมไม่ได้มหาอำนาจด้าน อ่า hard power ไม่ใช่ นะเราจะเป็นชาติมหาอำนาจสันติธรรม เป็นด้านซอฟต์พาวเวอร์และจะไปถือดุลที่สามของโลก เป็นประเทศสำคัญประเทศหนึ่งของโลก นะ แล้วก็ มีระบบการค้าใหม่ของตัวเอง นะเรียกว่าระบบการค้าทุนสมมาตรมาแทนทุนนิยม นะประเทศไทยเป็นระดับโอ้โหอลังการยิ่งใหญ่มาก ซึ่ง ประชาชน จะเจออาการเขาจะช็อกก่อนว่าโอ๊ยทำไมมันยิ่งใหญ่ มโหฬารขนาดนี้ มันยิ่งใหญ่งั้นครับประเทศไทยยิ่งใหญ่งั้นครับเมื่อถึงยุครอสิบแล้วจะต้องเดินเส้นทางใหม่เกิดขึ้นใหม่ไง เพราะฉะนั้น หลังวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนปีหกเจ็ดเนี่ยประเทศไทยปัจจุบันนี้ต้องตายฮะ ต้องตายนะครับ แล้วประเทศไทยใหม่จะต้องเกิด ทั้งสองอันนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่มัน ตายหายไปทันทีหายวับไปเลยไม่ใช่แต่เราสมองเราจะเข้าใจงั้นไง เข้าใจเหมือนปิดสวิตช์อ่ะ คือเราอยู่ในยุคมืดมานานแล้ว อ่ะมันจำเป็นที่จะต้อง สว่างได้แล้ว นะ ทีนี้มันก็ต้อง ตาย ไอ้การตายของชาติมันจะค่อยๆตายใช้เวลาสองปีก็คือค่อยลื้อค่อยล้างประเทศไทยใช้เวลาสองปีเป็นการเปลี่ยนถ่ายประเทศ จากปัจจุบันไปสู่ประเทศไทยใหม่ ส่วนประเทศไทยตัวจริงที่สลบอยู่เนี่ยก็จะค่อยๆฟื้น ก็ใช้เวลาสองปีเหมือนกันค่อยๆฟื้น ทีนี้ช่วงสองปีเป็นช่วงที่เราต้องรื้อกฎหมายเก่าทิ้งหมดเลย กฎหมายทุกกระทรวงนี่เขียนใหม่หมดเลย นะเขียนใหม่หมดเลยกับกฎหมายเนี่ยนะ ใช้เวลาสองปีนี่แหละครับและในช่วงสองปีนี้ก็ ประชาชนเนี่ยจะต้องฝึกตัวเองละทุกคนเลยที่มีบัตรประชาชนต้องฝึกตัวเองใหม่ ไปเป็นประชาชนคนไทยจริงๆต้องฝึกเพราะว่าท่านจะได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครอง ท่านได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครองนะครับไม่ต้องไปเลือกใครละเลือกตัวเองนี่แหละครับสถาปนาทีเดียวเป็นประมุขฝ่ายปกครองและเป็นตลอดกาลแต่ถ้าท่านไม่เลือกตัวเองนะ ทุกๆสี่ปีท่านต้องไปเลือกตั้ง หรือแม้แต่ทุกๆสองปีท่านต้องเลือกไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้การการเมืองการการเมืองระดับท้องถิ่นอ่ะ เพราะมันมีเลือกตั้งระดับชาติใช่ไหมแล้วก็อีกสองปีก็เลือกตั้งท้องถิ่นมันสลับกันอยู่เงี้ยเพราะฉะนั้นทุกๆสองปีท่านต้องไปเลือกตั้ง แต่ทีนี้ถ้าท่านสถาปนาตัวเองทีเดียวนะไม่ต้องละ ท้องถิ่นก็ไม่ต้องเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ต้องเลือกตั้งระดับชาติมันไม่มีการเลือกตั้ง เพราะประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครองแล้ว มันเป็นคนละโลกคนละยุคคนละมาตรฐาน เออมันไม่มีอีกแล้วการเลือกตั้งมันหมดยุคไง มันเข้าสู่ยุคประชาชนปกครองตัวเองด้วยมาตรฐานที่เรียกว่าสี่อภิหลักไทยที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก ดังนั้นประชาชนทุกคนจะจะประกาศ ใช้สี่อภิหลักเนี่ยทำการเมืองโลก แล้วก็ทำให้ชาวโลกได้ดูได้เห็นเป็นต้นแบบแก่โลกในยุค เอ ไอ ที่ประชาชนปกครองตัวเองได้ด้วยมาตรฐานใหม่ที่เรียกสี่อภิหลัก อภิหลักที่หนึ่งคือ ประชาธิปไตยชั้นสูงหรือธรรมาธิปไตยนั่นเอง ที่ประชาชนปกครองตัวเองไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีแค่รัฐบาลประชาชนกดมือถือให้มติตำบลจังหวัดประเทศนโยบายต่างประเทศได้เลย อภิหลักที่สองก็คือประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย มีค่าตัวคนละยี่สิบล้านบาท แล้วท่านมีหน้าที่แปลงค่าตัวนี้ออกมาเป็นเงินดิจิตอลบาทเพื่อนำเงินดิจิตอลบาท เข้าสู่กระแสการเงินโลก ท่านจะนำเงินดิจิตอลบาทเข้าสู่กระแสการเงินโลกได้อย่างไรก็ไปดูรายละเอียดข้างในผมได้ออกแบบเตรียมไว้ให้แล้ว นะส่วนที่สามทุกคนต้องซื้อขายในระบบการค้าใหม่ที่เรียกว่าทุนสมมาตรไม่ใช่ทุนนิยมนะ เพราะนั้นประเทศไทยเมื่อไปเสนอ การค้าแบบทุนสมมาตรเนี่ยประเทศไหนก็ยินดีต้อนรับ นะ ทำไมเขาจึงยินดีต้อนรับก็ไปดูรายละเอียดผมอธิบายไว้ว่าทำไมรัฐบาลนั้นจึงต้องยินดีต้อนรับประเทศไทยนะส่วนที่สี่ก็คืออภิหลักที่สี่นี่ก็คือเรื่องจิตวิญญาณนั่นเอง เป็นเรื่องจิตวิญญาณจะเน้นเรื่องเวลา ประชาชนจะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น มากขึ้น ถ้าท่านยังอยู่ในยุค ไอ้ทุนนิยมเนี่ยประชาชนกลายเป็นน็อตเป็นสกรูไม่มีเวลาให้ตัวเองไม่ได้ตัวเองก็ไม่มีความเป็นมนุษย์ก็จะค่อยหดหายไป ไม่เป็นมนุษย์อ่ะ นะเป็นเครื่องจักร เป็นทาสนั่นเองเป็นทาสให้กับทุนนิยมซึ่งทุกวันนี้ทุกทั้งโลกก็เป็นอยู่ ทั้งโลกเป็นอยู่นะครับ ประเทศไทยเนี่ยจะปลดปล่อย เป็นประเทศแรกต้นแบบแรกของโลกเลยที่จะปลดปล่อยในยุค เอ ไอ ที่ประชาชนไม่ได้เป็นทาสทุนนิยมแล้วเพราะมีระบบการค้าใหม่ของตัวเอง เรียกว่าทุนสมมาตรเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจะมีเวลาดูแลตัวเอง มาก อ่ะดูแลยังไงไปดูรายละเอียด นี่คือสี่พิหลักครับที่เราจะประกาศต่อเวทีโลกและสี่พิหลักนี้เป็นมาตรฐานที่สูงกว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบนะ มาตรฐานมันสูงนะครับ อันดับแรกเลยประชาชนปกครองตัวเอง ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมือง ดังนั้นคนเก่งคนดีคนฉลาด ก็เข้าถึงอำนาจรัฐเลย นะ เขาจะได้รับเลือกก็ต่อเมื่อเขานำเสนอนำเสนอแล้วประชาชนเห็นประชาชนดู นะประชาชนเข้าใจและการนำเสนอไม่ได้ยากนะครับ ไม่มีข้างฉันไม่มีคนของฉันไม่มีฝ่ายฉันไม่มีกลุ่มฉันฉันเลยไม่ได้เสนอไอ้พวกนั้นนำเสนออยู่ฝ่ายเดียวไม่ใช่ ทุกคนเสนอได้หมดมันเป็นอิสระหมดครับ มันเป็นอิสระหมดเลยนะครับมันไม่มีรัฐบงรัฐบาลไม่มี ทุกคนเสนอหมดเมื่อคุณเสนอแล้วเนี่ย ประชาชนเห็น นะทุกคนเห็นไม่ว่าที่ท่านเสนอไม่ว่าจะเป็นประเด็นใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นร่างกฎหมายไหนก็แล้วแต่ท่านสามารถทำร่างกฎหมายขึ้นมาได้นะ แล้วก็เป็นโปรเจกต์อะไรอะไรก็แล้วแต่ไอ้สามอันเนี้ยท่านเสนอขึ้นมาได้เลย ประชาชนเขาจะดูเขาเห็นเขาจะกดไลค์เหมือนกดไลค์นั่นแหละครับไอ้ยอดไลค์เนี่ยมันมันขึ้นท่านจะไป make ก็ได้ มันมันไลค์ขึ้นมามันยอดไลค์มันขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะเข้าเกณฑ์ปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ สภา นะสภา ตั้งต้น นะสภาตั้งต้นมาดูที่ว่า องค์ประกอบมันพร้อมไหม พร้อมจะเสนอไปเป็น เป็นสภาเสียงสวรรค์ไหมสภาจริงไหมนะเป็นอย่างนี้นะฮะ คือประเด็นยอดไลค์ยอดวิวเนี่ยคุณจะปั่นก็ได้พอปั่นขึ้นมาพอถึงเกณฑ์ก็จะมาตรวจสอบแล้วเฮ้ยมันพร้อมจะเป็น เข้าไปสู่สภาตั้งต้นไหมล่ะ สภาตั้งต้นก็คือเออมันมีแนวโน้มไปได้เหมือนมีมูลอ่ะมีมูลที่จะต้อง ทำเรื่องนี้ คนเก่งคนฉลาดก็เสนอมาเออนะ มันสถานการณ์โลกก็ต้องเตรียมให้ทำให้อะไรเงี้ยอย่าพลาดอย่าเสียเวลาต้องรีบทำเออมีมูลมีอะไรน่าเชื่อถือเป็นไปได้เงี้ยเข้าสู่สภาตั้งต้นสภาตั้งต้นก็จะไปเรียกคนได้เปรียบคนเสียเปรียบคนเกี่ยวข้องทั้งหมดมา มาช่วยกันดูมาช่วยกันแจกแจงว่ามัน พอจะเป็นรูปเป็นร่างโยนเข้าสู่วาระแห่งชาติไหมล่ะ เมื่อดูแล้วว่าเออมันเข้าเกณฑ์ ก็ส่งเข้าสู่วาระแห่งชาติเลยอ่าบรรจุเข้าวาระแห่งชาติอ่าถ้าไม่เข้าเกณฑ์ก็ก็ตกไปอย่างเงี้ยอ่า พอมันเข้าสู่วาระแห่งชาตินั่นแหละครับ คราวนี้ ของจริงละทั้งผู้ได้เปรียบผู้เสียเปรียบ ผู้มองเห็นโอกาสใหม่ๆก็จะมาเสนอกันเลย มาอธิบายแจกแจงประชาชนก็จะจากไม่รู้ก็จะรู้อย่างละเอียดละออเลยรู้แจ่มแจ้งเคลียร์เลยแล้วมันไม่ได้เป็นกลุ่มใครของใครเพราะมันเคลียร์หมด มันเปิดเผยหมดตรงไปตรงมาคนเก่งคนฉลาดก็จะได้เออ ได้ทำงานทันทีเอออย่างเงี้ยท่านก็จะเห็นกันชัดเจนแจ่มแจ้งเลย แล้วประชาชนเป็นคนตัดสินใจเป็นคนเลือกได้ จะเอาทีมนั้นก็ได้ผสมกับทีมนี้ก็ยังได้เลย แล้วให้สองทีมนั้นไป ตกลงกันว่าจะจัดการยังไงตกลงก็ได้ไหมตกลงก็ได้ประชาชนเลือกเอาสองทีมนี้ไปผสมกันเพราะมั่นใจในสองทีมนี้สองทีมนี้ก็ผสมกันละ เออถ้าผสมไม่ได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างทีมใหม่ให้ <laughs> อย่างเงี้ยมันอยู่ที่ประชาชนหมดเลยประชาชนเป็นผู้ควบคุม control คัดสรรเจียระไนอย่างดีเลย ไม่มีข้างไม่มีพวกไม่มีกลุ่มไม่มีอะไรไม่มีเป็นเรื่องของประชาชนแล้วประชาชนไม่ต้องรู้จักกันเลยนะครับมันเปิดมันออนไลน์ทั่วโลก ไม่ต้องรู้จักกันคุณ ตัดสินใจได้เลยเพียงแค่กดมือถือกดเข้าไปนะเออแค่นั้นเอง ไม่ต้องใช้สสพรรคการเมืองอะไรตัวจริงเลยมากดกันเข้าไป มันก็จะเป็นมติของเรื่องนั้นของประเด็นนั้นของโปรเจกต์นั้น เสร็จแล้ว ใครจะไปทำ ก็จะมีอีกอีกอีกคนหนึ่งคนเก่งคนฉลาดก็จะตั้งทีมก็เรียกทีมอัศวินภารกิจ แล้วใครที่เป็นคนเก่งคนฉลาดเนี่ยคุณรีบไปตั้งทีมได้เลย ตั้งทีมทีมนี้ว่าเรื่องนี้จะแก้เรื่องนี้เรื่องนี้แล้วคุณทำเป็น scenario ออกมาเลย เอามาขายรัฐรัฐรับซื้อหมด เออคุณทำเป็นประเด็นก็ได้คุณทำประเด็นขึ้นมาพอพอประชาชนดูแล้วสนใจยอดวิวขึ้นถูกบรรจุเป็น ตั้งแต่ผ่านสภาตั้งต้นแล้วก็มาสภาเสียงสวรรค์คือสภาจริงอ่ะ ผ่านปุ๊บก็จะมีทีมที่เอาไปทำละไอ้ทีมไปทำก็ได้เงินก็ประมาณไปเลย ทีมไหนก็ได้คุณมีความสามารถที่ประชาชนคัดเลือกประชาชนคัดเลือกแล้วเอาทีมนี้ ก็ไปทำ พอทำเสร็จแล้วคุณทำสักสี่ครั้งเนี่ย คุณจะได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทีมนี้จะได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ หรือใครเป็นเจ้าของโปรเจกต์จะได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ใครได้บ้านหลังใดได้ ป้ายจะไปติดที่บ้านนั้นเลย เหมือนป้ายทางด่วนป้ายบอกทางมันติดถาวรเหมือนกันที่นี่ก็จะติด บอกเลยว่าโอ้บ้านหลังนี้ได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ว่าดูเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะเป็นเกียรติเป็นประวัติแก่บ้านดังนั้นคนทำดีเขาก็อยากทำดี เออเนี่ยคนทำดีก็อยากทำดีได้รับเกียรติ เชิดชู อย่างนี้ครับ เป็นสังคมที่สง่างามสวยงามคนเก่งคนฉลาด ก็จะได้ทำเพื่อประเทศเพื่อสังคมเพื่อมนุษยชาตินะ ทำแล้วบ้านเขาโอ้โหมีป้ายติดอย่างดีเลย เขาก็ได้รับเกียรตินั่นเองเออนะฮะ เอาละนี่คือภาพที่ฉายให้เห็น นะรายละเอียด เอาไว้ไปคุยกันข้างในลึกๆแต่ตอนนี้มาอธิบาย concept ให้ท่าน ให้ท่านไม่เป็นโรค culture shock <laughs> แต่ก็ต้องเป็นอยู่ดีเพราะว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยล้วนจะเป็นเรื่องที่ใหม่หมดเลยท่านต้องเรียนรู้ใหม่หมดปรับตัวกันใหม่หมดเพื่อที่จะเป็น คนไทยตัวจริงอะ ที่จะเป็นพลเมืองต้นแบบโลกที่ปกครองตัวเองได้ นะ เอาละ คลิปนี้ก็ ยาวแล้วไม่ให้ตั้งใจสามสิบนาทีนี่เกินมาละ ก็ขอเชิญดูคลิปต่อไปแล้วกัน นะดูคลิปอย่าลืมว่า งานผมเป็นงานซีรีส์ต้องดูกันเป็นวันเลย เราหลงทางมาเก้าสิบปี ผมให้ดูแค่เก้าวันอ่ะ เก้าวันนั่งดูวันละ สองสาม ชั่วโมงอ่ะ เก้าวันก็จบหลักสูตรแล้วนะถ้าท่านฉลาดไวหัวไว สี่วันก็จบหลักสูตรได้ไม่ต้องไปเรียนสี่ปีในมหาวิทยาลัย เรียนสี่วันถ้าหัวคือหมายว่าท่านมีองค์ความรู้อยู่แล้วไง ท่านรู้ลึกรู้อะไรเงี้ย โดยเฉพาะสื่อเนี่ยมีรู้รู้ลึกรู้มากเนี่ย ศึกษาสักสี่วันเนี่ย จบหลักสูตรเลยพร้อมจะปกครองประเทศได้แล้วนะเป็นแบบนั้นนะฮะ อ่าส่วนคน รองลงมาก็เก้าวัน นะ เก้าวัน เพราะเราลงทางมาเก้าสิบปีแต่ถ้าช้าหน่อยก็เดือนหนึ่ง ช้ามากก็ สี่เดือนให้สี่เดือนไปเลยช้าช้าแบบ <laughs> นะสี่เดือนไม่ควรจะเกินสี่เดือนนะ กลางๆก็เรียกว่าภายในหนึ่งเดือนก็คงจะรู้เรื่องแล้วเพราะฉะนั้น วันนี้ผมพูดเนี่ยสิบสอง มีนาเนี่ย วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนก็ยังมีเวลาเดือนหนึ่งอ่ะ หรือภายใน เก้าวันคือสิบวันเนี่ยท่านก็ เกิดปัญญาแล้วเป็นโสดาบันทิปไตยแล้วเมื่อเกิดปัญญาท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง ทุกคนต้องส่งนะฮะ มันจะเกิดเป็นจริงก็อยู่ที่การส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง ดูคลิปผมแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิปไตยแล้วก็ต้องต้องส่งใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงคือคำสั่งของท่านนั่นเอง ท่านมีอำนาจอธิปไตยอยู่แล้วแต่ท่านใช้ไม่เป็นสั่งไม่เป็นไม่รู้ไปสั่งตรงไหนใช้ตรงไหน ที่นี่จะบอกวิธีใช้เพราะที่นี่จะมาฝึกท่านใช้หลักประชาธิปไตยสี่ข้ออย่างรีบด่วน แต่ประเทศไทยไม่เคยมาฝึกประชาชนแบบรีบด่วนเลย แต่กลับไปรีบทำร่างรัฐธรรมนูญซึ่งผิดนะครับ ประเทศใดรีบเร่งรีบมี อันนี้คือข้อสัจธรรมนะ เป็นข้อเหมือนเป็นรัฐธรรมนูญอะรัฐธรรมนูญ มันเป็นหลักสัจธรรมอะ หลักสัจธรรมการปกครองนะ ซึ่งประชาชนเถียงไม่ได้ หลักที่ผมพูดเนี่ยท่านเถียงไม่ได้หรอกครับ อ่าแล้วไม่ต้องมาเถียงผมผมไม่เป็นคนคิดผมไม่เป็นคนคิด นะถ้าจะเถียงผม ท่านต้องเอาบันไดปีนไปเถียงกับพระอาทิตย์นะเพราะพระอาทิตย์ก็เดินตามหลักสัจธรรมเหมือนกัน เออแต่รัฐธรรมนูญประเทศไทยมันเขียนยังไงรู้ไหม พระอาทิตย์เอ๋ยเมื่อถึงตอนเที่ยง ให้ท่านเลี้ยวซ้ายนะแล้วไปลงทิศใต้นะท่านอย่าไปลงทิศตะวันตกนะนั่นคือรัฐธรรมนูญประเทศไทยที่เราใช้อยู่เนี่ย เราจึงเป็นประเทศที่ผิดเพี้ยนอยู่ในภาวะวิปลาสมาถึงเก้าสิบปีมันจะเป็นต้องยกเลิก นะอาการที่มันเพี้ยนก็อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละครับ การเมืองประเทศที่ที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ย นะเพราะฉะนั้น ท่านต้องเคารพหลักสัจธรรมนี้ นะไม่ใช่หลักของผมนะ ไม่ใช่หลักของผม หลักสัจธรรมต้องเคารพ หลักธรรม มีอยู่ข้อหนึ่งที่เขาบอกว่า ประเทศใดรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญหรือเอารัฐธรรมนูญมานำเป็นสรณะ ประเทศนั้นก็จะมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้า และประเทศไทยมีมา มีรัฐประหารสิบกว่าครั้งรัฐธรรมนูญยี่สิบฉบับแปลว่าอะไร ก็แปลว่าเราเดินหลงทางอยู่ เราเดินหลงทางอยู่อยู่ในร่องในแท็กที่ผิด วิปลาสกันอยู่ ดังนั้นก็ต้อง เลิกนั่นเองแค่นั้นเอง แล้วมาเลือก ใช้หลักสัจธรรมซึ่งหลักสัจธรรมเขาบอกว่า ประเทศประชาธิปไตยนั้นต้องรีบไอ้สิ่งที่รีบนะ ต้องรีบฝึกหัดประชาชน เรียนรู้สี่หลักเนี่ย ให้เป็น ฉะนั้นผมไม่ต้องรีบฝึกหัดประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยให้เป็น เนี่ยเราฝึกให้ท่านดูคลิปวิดีโอผมแล้วเกิดปัญญาแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงเนี่ยการส่งใบแสดงเจตจำนงนี่การเอาคำสั่งแล้วนะ ออกคำสั่งท่านมีอำนาจแล้วท่านไม่สั่งแล้วเสียของผมกำลังฝึกให้ท่านใช้อำนาจอธิปไตยด้วยการออกคำสั่งส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละครับ นะซึ่งใบแสดงเจตจำนงจะมีจุดยืนของท่านอยู่สามจุด นั่นแหละท่านออกคำสั่ง ตามเจตจำนงของท่านนั่นเอง เนี่ยคือ การประกาศจุดยืนของประชาชน ท่านต้องประกาศจุดยืนแล้วก็ออกคำสั่ง มันจึงจะเกิดเป็นเป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นส่งผลให้เพราะท่านส่งมาทุกคนเนี่ยสี่สิบล้านใบ ก็จะมีขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองไปรวบรวม เมื่อได้สี่สิบล้านใบก็จะไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละครับ รัฐธรรมนูญปีหกสิบก็ไม่อยู่ไม่สามารถอยู่ได้ เมื่อรัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่อยู่รัฐบาลก็ไปโดยอัตโนมัติโดยปริยายไม่ได้ทำอะไรไม่ต้องไปได้เลยไปไล่ไปด่าไปว่าอะไรก็ เพียงแต่ประชาชนเกิดปัญญากันนั่นเองส่งใบแสดงเจตจำนงก็คือคำสั่ง นั่นท่านได้เริ่มใช้อำนาจที่ไตรตัวเองเป็นละ ต้องเป็นแบบนี้นี่กำลังฝึกท่านอยู่นะฝึกสี่ข้อ หนึ่งใช้อำนาจธิปไตยสองมีเสรีภาพที่จะเปลี่ยนระบบระบอบเปลี่ยนมาตรฐานท่านมีเสรีภาพที่จะเปลี่ยนนะครับเออ สามท่าน ข้อไม่เสมอภาคท่านค้นพบว่าอ้าว โอ้ ทำไมประชาชนมีหนี้ครัวเรือนสูงเยอะ ทำไมประชาชนทำงานหนักเหนื่อยเหลือเกิน วันนี้เขาเรียกไม่เสมอภาคนี่ ไม่เสมอภาคก็ต้องไปที่ไหนไปข้อสี่ฮะข้อสี่คือนิติธรรม นิติธรรมก็จะ สร้างความเป็นธรรมให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรม นะ ต้องไปที่นิติธรรม นิติธรรมคืออะไร นิติธรรมคือนี่แหละฮะมาตรฐานสี่พิหลักไทยที่ผมออกแบบเนี่ยนี่แหละคือนิติธรรมที่จะทำให้ท่านอัปเดตยกระดับท่านเปลี่ยนแปลง ยกเลิกประเทศไทยปลอมแล้วก็สร้างประเทศไทยจริงอันนี้คือคือ คือนิติธรรมที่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 เตรียมไว้ให้ท่านนั่นเองนะ เอาละ ผมพูดมากพูดลึกท่านก็จะมึนงงเพราะว่า พื้นฐานท่านยังไม่มี นะมันเป็นเรื่องใหม่ที่ท่านจะต้องเกิดอาการเขาจะช็อกพอเขาจะช็อกท่านจะแสดงด้วยการกลด่าผมอะเขียนด่าเขียนเหน็บเขียนแนมว่าเออมาจากไหนเป็น กินยาไม่ครบโดส ไปพบหมอเถอะนะหรือไม่ก็อะไรมันหลอนอยู่หรือเปล่านะตาม ตามความมันในลมที่ท่านอยากจะเขียนนะกระแทกกระทันด่าว่ามานะ เอาละอันนั้นเป็นเรื่องปฏิกิริยา ผมเข้าใจ <laughs> แต่ว่าคนอื่นที่ไม่เข้าใจเนี่ยเวลาฟังคนที่ไม่เข้าใจมันก็เลยทำให้ คล้อยไปตามไอ้คนนั้นนะ นะเป็นอย่างนั้นนะก็เลยไปเชื่อตามมันก็เลยหลงไปอีกอ่ะก็หลงทางไปอีกอ่ะ เออ อย่างนั้นอ่ะผมจึงเป็นห่วงตรงนี้อ่าเป็นห่วงว่าท่านเออเดี๋ยวไปหลงกับไอ้คนพวก เขียนว่าเขียนด่าอะไรเงี้ยซึ่งมัน มันไม่จำเป็นต้องมาเขียนหรอกครับ นะเพราะทั้งหมดทั้งมวลผมทำเพื่อท่าน เพื่อลูกหลานเพื่อประเทศของท่านซึ่งเดินหลงทางกันมาเก้าสิบปีแล้วไม่มีใครมาบอกมาแก้ให้ท่านนะรัฐบาลก็ไม่แก้ไม่บอก เขาไม่มาบอกตรงๆแบบที่ผมพูดนี่หรอกครับนะ เอาละก็คงเข้าใจเจตนารมณ์ผมนะครับแล้วก็ กรุณามีมารยาทกัน ในการฟัง มาตรฐานใหม่ ซึ่งมันเป็น ต้นแบบโลกและท่านจะไปเป็นต้นแบบโลกด้วยเพราะคนมีมารยาทในการรับฟัง แล้วก็ควรที่จะ เรียน เรียนรู้กันใหม่ปรับตัวกันใหม่เพราะท่านจะต้อง เกิดใหม่ฮะ หลังยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเจ็ดท่านจะต้องทิ้งตัวตนคนไทยถูกปลอมที่ท่านเป็นมาตั้งแต่เกิดเลย หลังยี่สิบเอ็ดเมษายนปีหกเจ็ดท่านจะต้องเรียนรู้ใหม่ที่จะเกิดเป็นคนไทยตัวจริง ที่เป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองตัวเองนั่นเอง ถ้าเผื่อว่าท่านปรารถนาสูงกว่านั้นก็เป็นสกทาคามีธิปไตยสูงขึ้นไปอีกก็เป็นอนาคามีธิปไตย เป็นอย่างไรก็ขอเชิญ อัปเดต อัปเกรดก็อัปเดตท่าน ไปตามที่ผมได้ออกแบบเตรียมไว้ให้เพื่อยกระดับทั้งตัวท่านและตัวประเทศนั่นเอง ถึงเวลาเราต้อง อัปเดตละเพราะมันเป็นลิขิตของประเทศนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นต้องมีมาตรฐานมารองรับ ผมจึงนำมาตรฐาน อันสูงส่งและยอดเยี่ยมและสง่างามนี้มาให้กับท่านเพื่อท่านได้อัปเดตยกระดับเป็นพลเมืองต้นแบบโลก ที่ประเทศอื่นพลเมืองประเทศอื่นก็จะเลียนแบบตามประเทศคนไทยคนไทยจะเป็นผู้นำโลกแล้วนะครับ ในยุครอสิบ ประเทศไทยจะเจริญและเป็นผู้นำโลก จำไว้นะฮะ เอาละ ก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ ต่อไปก็เชิญดูคลิปต่อไปจำไว้ว่างานผม ท่านดูคลิปเดียวไม่ได้นะครับ ท่านต้องดูเป็นซีรีส์เลย เก้าวันอะประมาณนี้นะ จึงจะเกิดปัญญานะขอเชิญ ตั้งอกตั้งใจที่จะอัปเดตตัวเองอะเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน เป็นการทำเพื่อลูกหลานในอนาคต เป็นสิ่งที่ท่านพึงกระทำอย่างยิ่ง มากกว่าการการนั่งดู ช่องต่างๆรายงานข่าวการบ้านการเมืองซึ่งเป็นเรื่องดราม่าเรื่องเก่าๆเรื่องปลายเหตุมันไม่ใช่เป็นการแก้ที่ต้นรากต้นเหตุ พอได้แล้วในการนั่งดูข่าวทั้งหลายแล้วสื่อทั้งหลายก็ควรจะเลิกเสนอข่าวเก่าๆได้แล้วครับ ท่านต้องรีบมาเสนอทางเดินใหม่เส้นทางเดินใหม่ ของนักอนาคตศาสตร์นี้ได้แล้ว แล้วถ้าเกิดสื่อใด เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย ท่านก็ยกมาทั้งสำนักข่าวเลยครับประกาศตัวประกาศตนเลยว่าสำนักข่าวนี้เกิดปัญญาแล้ว มา ทำข่าวอันนี้เลยเพราะที่นี่จะมีการ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศโดยมีทีมสิบทีม ทีมสิบทีมท่านก็มาเสนอข่าว ข่าวก็ต้องมีสิบช่องอ่ะ สิบสถานีที่จะเสนอแต่ละทีมทำงานอะไรก้าวหน้าแค่ไหน นะก้าวหน้าแค่ไหนประชาชนได้ประโยชน์ประเทศชาติได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนอันนี้ประชาชนก็อยากรู้นี้ในโลกยุค เอ ไอ อ่ะประชาชนอยากรู้นี้ไปเป็นต้นแบบโลกได้อย่างไร เออไม่ใช่ดราม่าคนนั้นคนนี้พรรคนั้นพรรคนี้ประเด็นนั้นประเด็นนี้กฎหมายฉบับนั้นฉบับนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราต้องทิ้งหมดเลยอ่ะ มันหมดยุคแล้ว ดังนั้นหวังว่าสื่อคงจะเกิดปัญญานะครับ และถ้าสื่อใดเสนอตัวเข้ามา หรือยกสำนักมาเลย หรือใครก็แล้วแต่อยู่ในช่องไหนอึดอัดคับข้องใจมาเริ่มที่นี่ใหม่ได้เลยครับ ผมให้มากกว่าที่เดิมสี่เท่า สี่เท่าสี่เท่า แล้วเผื่อท่านได้มากกว่านี้เป็นสิบเท่าด้วยซ้ำไป เพราะที่นี่มีเงินที่จะรอเตรียมอยู่ เยอะแยะมากมายมหาศาล แต่ต้องขอยกไป ดูคลิปต่อไปนะจะอธิบายว่า เงินมากมายมหาศาลมาจากไหนอย่างไรนะแต่ตอนนี้มันต้องคุย concept กันให้เข้าใจเห็นภาพกันว่า เราจำเป็นที่จะต้องทิ้งประเทศไทยปัจจุบัน หลังวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยเกิดวันเกิดประเทศไทยก็ควรจะได้เกิดประเทศไทยจริงๆควรจะได้เกิดได้แล้วหลังจากสลบมาถึง เก้าสิบปี ถึงเวลาต้องเกิดแล้วเพราะมีไฟบังคับไงประเทศมีลิขิต เมื่อถึงยุครอสิบ เมื่อรัฐบาลตู่นายกตู่หมดสภาพแล้วไปเป็นองคมนตรีแล้วไม่มีผลทางการเมืองแล้ว ถือว่ายุครอเก้าจบหมดแล้วองคาพยพทั้งหลายหมดไปแล้ว ก็จะเข้าสู่ยุครอสิบแล้วต้องเริ่มเกิดแล้ว นั่น คืองานที่ผมมานำเสนอนั่นเอง มันเป็นลิขิตประเทศอ่ะมันเป็นจังหวะนั่นเองนะเอาละคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอเชิญดูคลิปอื่นๆต่อๆไปครับ จำไว้ว่า ท่านดูคลิปเดียวนั้นไม่รู้เรื่องหรอกครับ เพราะท่านจะเกิดอาการเขาจะช็อกยังงงอยู่ ท่านจะต้องดูกันเป็นซีรีส์เลยเป็นวันเลย นะเรียกว่าดูซีรีส์กู้ชาติแล้วกัน นะ แล้วท่านก็จะได้ผลประโยชน์มหาศาล ไม่ต่างกับการทำมาหากินเลยเป็นเรื่องเดียวกับการทำมาหากินนะครับ ไม่ใช่เรื่องเสียเวลานะครับ เป็นการทำมาหากินแบบชั้นสูงอะที่ท่านจะได้ประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลมากกว่าที่ท่าน ทำมาหากินอยู่ทุกวันเนี่ยซึ่งเช้าไปเย็นกลับท่านทำยี่สามสิบวันได้แค่เงินเดือน แล้วเดือนเดือนได้มาท่านก็จ่ายแค่เดือนชนเดือนอ่ะไอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นทาสสภาพท่านเป็นทาสอยู่ เข้าใจนะที่ผมจ่ายภาพให้เห็นเนี่ยท่านเป็นทาสอยู่ขณะนี้ ทำงานเช้าไปเย็นกลับ สามสิบวันได้เงินเดือนมาก็ใช้เดือนชนเดือน เขาเรียกว่าทาส แต่ผมว่าปลดปล่อยท่านหมดเลย ต่อไปท่าน ไม่มีสภาพอย่างนี้แล้ว เพราะท่านมีทุนสำรองคนละยี่สิบล้าน แล้วมีตำแหน่งเป็นประมุขฝ่ายปกครองบริหารตำบลจังหวัดประเทศนโยบายที่ตัวท่านเอง แล้วท่านเป็นเจ้าของ ไอ้อุตสาหกรรมทั้งสี่ชนิดหนึ่งอุตสาหกรรมการผลิตอุตสาหกรรมการบริการอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมการแก้ไขสิ่งแวดล้อมโลก ซึ่งกรีน ต่อไปโลกจะต้องผลิตทุกอย่างเป็นกรีนหมด ไอ้สี่อุตสาหกรรมนี่แหละครับท่านเป็นเจ้าของกิจการเออเป็นได้อย่างไร ก็ท่านมีทุนสำรองคนละยี่สิบล้านบาทเนี่ย ท่านที่นี่วางไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะวางให้เรียบร้อยหมดเลยนะท่านไม่ใช่คนปกติคนธรรมดาไม่ใช่คนจนแล้วนะ เข้าใจไหมท่านเป็นเจ้าของกิจการนะอุตสาหกรรมทั้ง สี่อย่างอุตสาหกรรมการผลิต ท่านอยากผลิตอะไรอ่ะ เอาตั้งแต่ เข็ม จนถึงเรือรบอ่ะใช่ไหมเออนั่นแหละเข็มอ่ะถึงเรือรบอ่ะ ส่วนอุตสาหกรรมการเกษตร ชาวนาชาวสวนชาวไร่ไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำนาทำสวนชาวไร่เลยมันจะเป็นโลกใหม่มันเป็น เกิดองค์การความมั่นคงทางอาหารนะ เพราะเราจะต้องเป็นครัวโลกต้องเกิดองค์การความมั่นคงทางอาหารส่งอาหารหนึ่งมื้อทุกคน หานะรายละเอียดไม่ลงอาจจะฉายให้เห็นก่อน แล้วก็อุตสาหกรรมการบริการเหมือนกันประชาชนเป็นเจ้าของหมดเลยอุตสาหกรรมการแก้ไขสิ่งแวดล้อมโลกกรีนสีเขียวนี่ต้องเกิดหมด คาร์บอนเครดิตเราจัดการหมด นะอย่างไรไปดูรายละเอียดข้างใน นะ เอาละ ยิ่งพูดมากท่านก็ยิ่งงงมากอะเอาจบเพียงแค่นี้ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมแอดนักอนาคตศาสตร์ นะ ผู้มาพลิกเปลี่ยนประเทศไทย ให้หมดยุคประเทศไทยปลอมนั่นเองคือยุคหมดหมดยุคมืดประเทศไทยที่มืดมาเก้าสิบปีตั้งแต่ล้มรอเจ็ด บัดนี้ อ่า ประเทศไทยตัวจริงที่ที่ล้มอยู่ของรอเจ็ดจะฟื้นตื่นขึ้นมาอ่าจะฟื้นตื่นขึ้นมาเป็น เป็นประเทศไทยจริงๆแล้วประชาชนก็ ก็ตายไปด้วยแล้วก็เกิดใหม่เป็นคนไทยจริงที่เป็นโสดาบันธิปไตยกัน เริ่มต้นต้องเป็นโสดาบันธิปไตยก่อนออกจากชั้นอนุบาลธิปไตยที่เราเป็นอยู่ เราอยู่ในชั้นอนุบาลธิปไตยกันมาถึงเก้าสิบปี คือมีอำนาจธิปไตยแต่เป็นแบบเด็กอ่ะเหมือนเด็กอนุบาลไม่รู้เรื่องเอาไปทำประโยชน์ใช้ทำอะไรไม่ได้สร้างอุตสาหกรรมไม่ได้นะนั่นก็คือเด็กอนุบาล แต่พอออกจากอนุบาลแล้วมาชั้น มัธยมแล้วก็เป็นโสดาบันธิปไตยเนี่ยเป็นชั้นมัธยมแล้วรู้เรื่องแล้วเออแต่พอสูงไปอีกเข้ามหาวิทยาลัยก็เป็น สกทาคามีธิปไตยนะเป็นระดับมหาวิทยาลัย แต่พอสูงขึ้นไปจากมหาวิทยาลัยเป็นเป็นด็อกเตอร์ก็เรียกเป็นอนาคามีธิปไตยนั่นแหละครับ ท่านไปเลือกเอาเองอยากจะเป็น โสดาบันธิปไตยสกทาคามีธิปไตยหรืออนาคามีธิปไตยก็เป็นเลือกเอาเองเป็นเลื่อนชั้นเอาเองเข้าใจนะเห็นภาพนะ นั่นแหละท่านเป็นพลเมืองต้นแบบโลกแล้ว นะเอาละคลิปนี้เท่านี้ห้าสิบละพอละผม แอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ ยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ